ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนนะ แวบแวบเผลอเผลอมาอ้าวปาเข้าไปมวนที่3ตอนนี้ก็ใกล้จะตีหนึ่งละ มันไม่จบจริงๆนะฮะ <laughs> เรามาดูตรงนี้นะฮะ ตัวเปรตนะเมื่อกี้เราดูค้างไว้นะครับ นี่จะสังเกตเห็นได้นะครับตั้งแต่เข้ามาปุ๊บก็แดงแป๊ดเลยนะครับ แล้วมาเริ่มเห็นชัดตอนนี้ครับว่ามีการเก็บนะ เริ่มเก็บคืนนะครับ นี่ตรงนี้เลยวิ่งเข้าหาศูนย์นะครับ ถ้าเราเอาเส้น moving average เข้าใส่นะครับใส่เข้าไปมันก็จะเห็นว่ามีแถบสีเขียวนี่ ขึ้นตรงนี้นะฮะ ตามที่เราได้ตั้งไว้ให้มัน simulate ออกมานะครับ ก็สำหรับ ตัว page นะฮะ ถ้าตามนี้นะครับตามที่เก็บสะสมตาม moving average เลยนะครับ 1.55 ตอนนี้ 3.62 แล้ว เขาเก็บกันตอนนี้ก็คงจะได้เด้งกว่าๆแล้วนะครับ ก็ท่านก็ลองคิดดูเอาเองนะครับว่าท่านมาเล่นตอนนี้จะได้เปรียบเขาไหมควรจะถือยาวไหมหรือว่าจะเทรด อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็น่าจะมีการออกของออกมาสักพักหนึ่งก่อนนะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับลองไปไล่ดู กันเองครับดูกันเอาเอง ดู OBV นะครับเปรียบเทียบกับราคาลองไล่ดู มันเรื่องราวไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็บานปลายมาถึงกันตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีเวลาเหลืออีก น่าจะ10 นาทีกว่าๆก็มาดู ตัวอื่นกันต่อนะ เนี่ยตัวนี้ BSM นะอย่างตัวนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาทำอะไร แต่ก็เล่นกันมานานพอสมควรนะ จะเห็นเลยนะครับท่านจะเห็นเลย ว่า OBV มันฟ้องนะครับ มา เนี่ยจากไม่เคยมีอะครับจาก OBV ติดลบอะครับ แล้วอยู่ดีๆพีคขึ้นไปโอ้โห เนี่ย ต้องให้ความสนใจหุ้นแบบนี้นะครับก็คือ ในแพทเทิร์นที่ ราคาไม่ไปไหนแต่ดันมีการสะสมเนี่ยน่าสนใจ หุ้นที่เป็นเศษสตังค์นะครับหุ้นราคาบาท2บาทนะครับ มันก็จะเล่นสนุกเพราะว่ามัน ชักจูงคนให้มาเล่นได้เยอะ คนไทยชอบเล่นกันแบบนี้นะครับชอบเล่นหุ้นราคาบาท2บาท เพราะว่ามันจูงคนมาเล่นได้เยอะ ก็เลยจะมีคนทำราคาหุ้นพวกนี้ อย่างดู RPC นะครับดูตรงนี้นะครับ จริงๆมีคนถามว่า ถ้า ออกมาเราปล่อยมันติดดอยได้ไหม ไม่ควรนะครับไม่ควรอย่างยิ่งนะครับไม่ควรปล่อยติดดอย เราเห็นอยู่ถึงแม้ว่า OBV มันไม่ออกนะครับแต่ไม่ควรจะปล่อยมันติดดอย เราควรจะทำการขายออกไปนะครับทำสัญญาณทางเทคนิคนะครับ เพราะ OBV มันไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกสัญญาณซื้อขายแต่มันบอกแค่ว่าสะสมหรือเปล่าแค่นั้นเอง เราไปดูอะไรอีกดีที่เห็นชัดๆนะครับโฮมโปรนะครับ ลองไล่ดูไปนะครับ มีเวลาว่างก็ได้ครับ ท่านเห็นได้ตอนนี้เลยว่ามันแบบออกมาเยอะมาก ในระดับ day ตรงนี้จะต่ำกว่าศูนย์แล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ก็คือทำให้ทำนายได้เลยว่า ปีนี้น่าจะแย่ แย่แน่ๆปีนี้ อย่างน้อยว่าแบบกำไรต่อหุ้นไม่ถึงแน่นอน นะครับ อาจจะไม่ถึง30ตังค์กำไรต่อหุ้น อาจจะแย่ ก็ให้เตรียมตัวรับนะครับรับผลกระทบนี้ไว้ มันไม่มีหุ้นตัวไหนที่มันจะดีไปตลอดนะครับเราต้องรู้ด้วย สำหรับในระยะยาวนะครับระยะยาว เราดู day แล้วเราก็ต้องไล่ไป week นะครับ ก็ยังโอเคอยู่ คุณจะเห็นได้เลยนะครับอย่างชัดเจนเลยว่า โฮมโปรเนี่ยฮะเราดูกราฟ week เนี่ยมัน ยาวมาตลอดแหละมันขึ้นมาตลอดแหละ ว่าคนถือครับ เป็นหุ้นที่คนถือ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีแรงจูงใจครับ แรงจูงใจที่ว่าไอการปันผลเป็นหุ้นนะมันจูงใจให้คนถือ ผมดูช่วงนี้แบบ มีวอลลุ่มออกนะ ครับดูกราฟวีคเนี่ยครับเขาก็มีแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าออก แต่ก็เล็กน้อยครับไม่เป็นไร นะครับตรง 10.20 นะครับคือเซลล์ออกมาแล้ว จากตัวนี้บายเท่าไหร่ 7.79 นะครับ 10.20 นี่คือออกมาละนะครับ คิดตามหลักก็เอากำไรไป 70 7 3.5 น่าจะ 50% นะครับโดยประมาณ ก็โอเคสำหรับโฮมโปรที่ปีหนึ่งถ้ากินปันผล ก็น่าจะได้สัก 10% 12% นะครับ 15% ถ้าเอาส่วนต่างก็ได้ 50% แต่ก็มีข้อจำกัดอีกก็คือเราจะ ต้องมายุ่งกับมันอีกละนะฮะ ต้องเทรดไป แต่ถ้าเราออมเนี่ยฮะเราอยู่เฉยๆได้นะครับ เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเราไปเทรดตัวอื่นนะครับเล่นตัวอื่น มาดูทูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะจบนะครับจะอำลากันไปแล้วนะครับ สำหรับทูตรงนี้ถ้าเราดูกราฟวีคมาเห็นเลย ไม่เป็นไรนะครับยังไม่เป็นไร เราก็เห็นนะครับเหมือนโฮมโปรคือมีการสะสมกันมายาวนาน ทูเนี่ยทั้งคนที่ติดดอยนะครับ ทั้งคนที่ติดดอยทั้งคนที่แบบ เทรดมาทั้งคนที่แบบ ตั้งใจเล่น แบบถือยาวเนี่ยครับมีเยอะ เป็นหุ้นมหาชนนะครับ ลองดู Daily Chart นะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าออกนะครับออก ตรงนี้ออกไปทำอะไรตรงนี้ก็คือ ออกไปจ่ายเพิ่มทุนนะครับ ตรงนี้ก็ออกมาชัดเลย ถ้าติดตามห้องเรียนเทคนิคนะครับก็จะได้บอกว่าตรงนี้คือถัวได้แล้วนะครับให้เริ่มถัว ก็ถัวกันไปนะครับ สำหรับคนที่ติดสูง เช่นไปซื้อเอาตัวนี้นะครับ แต่สำหรับใครถือ แบบเพิ่มทุนเนี่ย ทุน 6.45 นะไม่กลัวแล้วนะครับ คือไม่กลัว มาเหอะนะครับจะลงก็ลงมาเหอะ ชอบ ลงมาก็ซื้อเพิ่มนะสมมติว่า อ่ะตีเส้นเข้าไปฮะ 6.45 อย่างนี้ครับ เส้นเขียวนะครับ แบบตรงนี้เลยนะครับเนี่ย กลัวที่ไหนครับมาเลย นะ อย่างน้อยก็แค่แบบ สู้แค่ตาย 10% ก็อย่างน้อย ยังไงก็กำไรครับ เราลองมาคิดดูว่าเขาจะยอมเหรอ ไชน่าโมบายจะยอมเหรอ ไม่ยอมนะครับผมก็ไม่ยอม มันต้องขึ้นต่อไปนะครับ ทูต้องขึ้นต่อไป ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะครับ ไม่ต้องคิดเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับตอนนี้มัน ถ้าเราเอาราคาสมมติราคาเราซื้อเนี่ย 6.45 แล้วเรายอมจ่ายเพิ่มทุน เรามาคิดเป็น EPS ที่ PE 10 มันก็6บาท เอ้ย6บาท45สตางค์หาร10ก็ได้64สตางค์นะ EPS 64สตางค์ PE 10 นะ เรามาดู ในแบบเทียบกับหุ้นตัวอื่นในกลุ่มเดียวกันนะครับ ต้องดูทูก่อน เดี๋ยวจะลองดูทูก่อนว่า EPS เท่าไหร่ อันนี้ยัง15ตังค์อยู่นะครับ ถึงหรือเปล่าผมไม่รู้ ที่จริงแค่ได้สัก 30-40 ตังค์นี่โอ้โหดีใจตายหาแล้วครับ ถ้าลองเอาทูมาเทียบ DTAC นะ คือเป้าหมายของทูนี่คือต้องเท่า DTAC คือต้องชนะ DTAC ลองดู DTAC เท่า DTAC DTAC 2บาทกว่าตรงนี้ปีก่อนๆ4บาท เราเฉลี่ยแล้วกันเป็น4บาท50 EPS 4บาท50ถ้า True EPS 4บาท50นะ ที่ PE 10ราคาไปเท่าไหร่นะลองคิดดู ก็คูณ10เข้าไปครับ4บาท50เราไปนู่นเลย45บาทนะ True นะ True ก็ต้องไป45บาท ถ้าเราเทียบกับ DTAC แต่อย่าลืมเราต้องเทียบ ถ้าเราถ่วงน้ำหนักด้วย วัดกันที่จำนวนหุ้นด้วยมันก็จะไม่ใช่นะครับ ถ้าวัดกันที่จำนวนหุ้นผมเคยคำนวณไว้ ให้อยู่ที่ 17-18 บาทนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่สุดโต่งเกินไปนะครับว่ามันจะต้องเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานเป๊ะๆเราไม่สุดโต่งเกินไป มันจะ ไปถึงไหนเหรอนะครับ ก็ปล่อยมันไปขึ้นก็คือขึ้น ตามแห่กันไปเรื่อยๆนะ อย่างน้อยให้ EPS นะครับ ถ้าเฉลี่ยเป็นจำนวนต่อหุ้นเนาะ อย่างน้อยก็ให้เท่า DTAC นะครับ คือพูดง่ายๆ เป้าหมายก็คือกำไรเท่า DTAC เนี่ย คือต้องขึ้นเลขหมื่นล้านนะ ปีไหนไม่รู้ว่าปีนี้อาจจะยังไม่ได้นะ ปีนี้อาจจะยังไม่ได้แต่มีกำไรแน่ๆเป็นกำไรที่อย่างน้อยก็ตัดมาจาก ดอกเบี้ยครับ ต้องมีกำไรแน่ๆปีนี้ ต้องสู้กันต่อไปนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับออกทะเลมาเยอะเลยครับสวัสดีครับ